สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอแนะนำการใช้งานเบื้องต้นของระบบบนแอปพลิเคชัน ไลน์ โดยที่ระบบจะทำงานยังไงสามารถไปดูกันได้เลยครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาโดยรวมของระบบที่ทำงานบนแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับสำหรับการทำงานของระบบเป็นยังไงเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของการบันทึกการซ่อมบำรุง โดยจะทำหน้าที่ในการตั้งค่าการทำงานให้เป็นค่าเริ่มต้น เมื่อหลังจากทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่เสร็จแล้ว และเมื่อทำการกดเลือกแล้วระบบจะแสดงข้อมูลออกมาโดยอัตโนมัติ ซึ่งสิ่งที่ระบบแสดงออกมาก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ข้อมูลของตัวอุปกรณ์ที่ระบบทำการบันทึกไว้อยู่แล้ว สอง ปุ่มที่ใช้สำหรับรีเซ็ตชั่วโมงการทำงานของอุปกรณ์ ที่ผู้ใช้จะต้องกดทันทีเมื่อทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่เสร็จแล้ว เพื่อบันทึกค่าใหม่เข้าไปยังระบบ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราทำการเปลี่ยนปั๊มน้ำใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ทำการกดปุ่มปั๊มน้ำเพื่อทำการรีเซ็ตค่าชั่วโมงการทำงานของตัวปั๊มน้ำใหม่ เพียงแค่นี้ระบบก็จะทำการรีเซ็ตค่าชั่วโมงการทำงานของตัวปั๊มน้ำใหม่โดยทันที ในส่วนที่สองนะครับ ก็จะเป็นการตรวจสอบชั่วโมงการทำงานของตัวอุปกรณ์ เมื่อทำการกดเลือกแล้วระบบจะแสดงข้อมูลออกมาโดยอัตโนมัติ ซึ่งสิ่งที่ระบบแสดงออกมาก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ข้อมูลชั่วโมงการทำงานของตัวอุปกรณ์แต่ละตัว โดยจะแสดงชั่วโมงการทำงาน และแสดงเปอร์เซ็นต์ของประสิทธิภาพการทำงานที่เหลืออยู่ สอง จะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับตรวจสอบว่ามีการกดบันทึกการตั้งค่าการซ่อมบำรุงก่อนหน้านี้หรือไม่ ในส่วนที่สาม จะเป็นส่วนที่ใช้สำหรับสั่งการเปิดปิดอุปกรณ์พ่นน้ำแบบแมนนวล ซึ่งเมื่อทำการกดไปแล้วระบบจะแสดงปุ่มให้เลือกใช้งานซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง ปุ่ม On จะทำการสั่งอุปกรณ์พ่นน้ำให้ทำการพ่นน้ำทันที สอง ปุ่ม Off จะทำการเปลี่ยนอุปกรณ์พ่นน้ำให้กลับมาอยู่ในระบบอัตโนมัติแบบปกติ ส่วนที่สี่ จะเป็นส่วนที่ใช้ในการแสดงของค่าสภาพอากาศตรงบริเวณจุดที่ทำการติดตั้งอุปกรณ์ ซึ่งเมื่อทำการกดไปแล้ว ระบบจะทำการแสดงข้อมูลอยู่ทั้งหมดสองส่วน ส่วนแรกจะเป็นการแสดงข้อมูลสภาพอากาศที่จะมีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อุณหภูมิ และความชื้น ซึ่งจะเป็นข้อมูลล่าสุด ส่วนที่สอง จะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับดูข้อมูลย้อนหลังในแต่ละช่วงเวลา ซึ่งจะมีแบบรายชั่วโมง และแบบเฉลี่ยรายวัน ส่วนที่ห้า จะเป็นส่วนที่ใช้ในการแสดงข้อมูลการใช้พลังงานของอุปกรณ์ต่างๆ ประกอบไปด้วยพลังงานน้ำและพลังงานไฟฟ้า ซึ่งเมื่อทำการกดไปแล้ว ระบบจะทำการแสดงข้อมูลการใช้พลังงานของแต่ละอุปกรณ์ ในแต่ละช่วงเวลาของวัน ยกตัวอย่างเช่น การแสดงข้อมูลการใช้พลังงานไฟฟ้าของปั๊มน้ำตัวที่หนึ่ง ที่ใช้ในการสูบน้ำเข้าแท้งในแต่ละช่วงเวลา ในส่วนที่หกนะครับก็จะเป็นส่วนสุดท้าย โดยในส่วนสุดท้ายนี้จะเป็นส่วนที่ใช้ในการเช็คสถานะการทำงานของตัวอุปกรณ์ต่างๆ โดยจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกัน ถ้าหากต้องการดูข้อมูลของส่วนไหนก็สามารถกดที่ปุ่ม Status ด้านล่างได้เลย ถ้าหากกดปุ่ม Status ในส่วนที่หนึ่ง ระบบก็จะแสดงข้อมูลในส่วนของการกักเก็บน้ำ โดยที่ระบบจะแสดงก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกัน คือส่วนของค่าสถานะของตัวอุปกรณ์ต่างๆและจะมีปุ่มด้านล่างก็คือปุ่ม Static Water เพื่อใช้ในการดูปริมาณการใช้น้ำในรายชั่วโมงนั่นเอง ถ้าหากกดปุ่ม Status ในส่วนที่สอง ระบบจะทำการแสดงข้อมูลของอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่บริเวณแท้งน้ำไปจนถึงไส้กรองน้ำ โดยที่ระบบจะแสดงข้อมูลจะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกัน ก็คือ ส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ และส่วนที่สอง ก็จะเป็นส่วนที่ใช้ในการแสดงข้อมูลรายชั่วโมงของตัวอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลการใช้พลังงานไฟฟ้า และข้อมูลแรงดันน้ำ และถ้าหากกดปุ่ม Status ในส่วนที่สาม ระบบจะทำการแสดงข้อมูลของตัวอุปกรณ์ ตั้งแต่บริเวณเครื่องกรองน้ำไปจนถึงหัวพ่นน้ำ โดยที่ระบบจะทำการแสดงข้อมูลอยู่ทั้งหมดสองส่วนด้วยกัน โดยส่วนแรกก็จะเป็นส่วนข้อมูลของการทำงานของตัวอุปกรณ์ต่างๆ และส่วนที่สองจะเป็นปุ่มที่ใช้ในการดูข้อมูลรายชั่วโมงของตัวอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังงานไฟฟ้าหรือแรงดันน้ำที่ออกจากหัวพ่นหมอกนั่นเอง ต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของแดชบอร์ด ในหน้าตาของแดชบอร์ดเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นข้อมูลของปริมาณน้ำในแท้งน้ำที่จะออกมาในรูปแบบของกราฟนะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการสังเกตครับ ต่อมานะครับจะเป็นกราฟข้อมูลประเภทมิเตอร์ โดยจะใช้ในการแสดงข้อมูลที่เป็นข้อมูลณปัจจุบัน โดยจะมีการใช้พลังงานไฟฟ้าและข้อมูลของแรงดันน้ำนะครับ รวมไปจนถึงข้อมูลของสภาพแวดล้อมณปัจจุบันนะครับ ที่จะแสดงออกมาผ่านกราฟมิเตอร์อย่างชัดเจนครับ อันดับสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นกราฟแสดงข้อมูลของอุปกรณ์ต่างๆ ตามช่วงเวลา โดยจะประกอบไปด้วย Flow meter Filter Pressure Pump Current และก็สภาพอากาศต่างๆครับ รวมไปจนถึงการใช้พลังงานในรูปแบบของยูนิตครับ และนี่ก็เป็นการใช้งานของระบบเบื้องต้น ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังมาณที่นี้ด้วยนะครับ